สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานต้อนรับเยาวชนไทยกลับประเทศ หลังคว้ารางวัลจากการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่ สาม ณ ประเทศไต้หวันค่ะ นายสมาร์ท ปัทมสุคนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้เปิดเผยว่าการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่ สาม ณ ไทเป ไต้หวัน ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเยาวชนค่ะสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้รวม สิบสอง เหรียญ ได้แก่ สาม เหรียญทองค่ะ หนึ่ง นายปิยังกูลมารัศมี นายธีรพัฒน์เตชะชมภูเวศ สาขาแมคคาทรอนิกส์ พร้อมเหรียญรางวัล Best of Nation สอง นายศักรินทร์สังคนุช สาขาการแต่งผม และ สาม นางสาวพัชรมนลิ่มทอง สาขาการบริการอาหารและเครื่องดื่ม ห้า เหรียญเงินค่ะ ได้แก่ หนึ่ง นายรัชชานนท์ทิพย์รือชา สาขาเทคโนโลยีงานเชื่อม สอง นายนครินทร์จรุนพันวณิช สาขาการประกอบอาหาร สาม นายวัชระมาลาศรี และนายสุวิจักรจักรวาโชติ สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ สี่ นายอัครเดชจันเพียฟาน สาขาการซ่อมตัวถังรถยนต์ และ ห้า นายสุภกฤษแสงทูป สาขาการก่ออิฐ สาม เหรียญทองแดงค่ะ ได้แก่ หนึ่ง นายอนุวัฒน์บำขุนทศ สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร สอง นายศักดิ์สิทธิ์พิมพ์รัตน์ สาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็น และ สาม นางสาวชยานิตศรีสวัสดิ์เพ็ญ สาขาการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย และหนึ่งเหรียญฝีมือยอดเยี่ยม คือนายทิติวัฒน์ชูทรัพย์ สาขาเทคโนโลยีเว็บ นอกจากนี้นะคะยังได้รับรางวัลทุ่มเทเสียสละอีก สี่ รางวัลค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตำรวจโทกรวิทย์ในกระโทก และนายนันทรจอมศิลป์ สาขาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ สอง นายสลันเอกบุตร สาขาสร้างโมเดลเกมสามมิติ สาม นายณัฐวุฒิจันศรี สาขาจัดดอกไม้ และ สี่ นางสาวกัญญาวีสุภาโชค สาขาต่อประกอบมุมไม้ นายสมาร์ท ปัทมสุคนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการแข่งขันในครั้งนี้ทางเจ้าภาพประเทศไต้หวันได้จัดพิธีปิดอย่างยิ่งใหญ่สุดอบอุ่น เยาวชนไทยทุกคนทำผลงานได้ดี สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้รวม สิบสอง เหรียญ ทำให้น้องๆเยาวชนได้สร้างเสริมประสบการณ์ ขณะเดียวกันนะคะเป็นการโชว์ศักยภาพด้านทักษะฝีมือของแรงงานไทยในภูมิภาคเอเชีย สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับนอกจากนี้เยาวชนจะได้รับโอกาสในการเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ ครั้งที่ สี่สิบแปด ณ นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง